สำหรับคนที่สงสัยว่าพื้นเต็นท์เนี่ยถ้าน้ำท่วมเนี่ยเอาอยู่ไหมพื้นเปียกฝนตกเนี่ยตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับจะไม่ใช่ตัวที่ทำให้เต็นท์ตึงนะครับ
เปิดกล่องกับ WILD Selection Outdoors
สวัสดีครับ รอบนี้เราก็จะมารีวิวเต็นท์ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับมือใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย camping backpack เดินป่า biker นะครับ หรือว่าจะโดนไล่ออกจากบ้านนะครับ ก็เลยจะหาซื้อเต็นท์นอนนอกบ้าน แบบสายพ่อบ้านใจกล้านะครับ ก็ยังจะเหมาะที่มีจุดเด่นทั้งขนาดพับเก็บที่เล็กนะครับ น้ำหนักที่เบา ขนาดพื้นที่ที่กว้างนะครับ และยังมาพร้อมกับราคาสุดคุ้มนะครับ นั่นก็คือเต็นท์ Naturehike รุ่น P Series นะครับ ส่วนตัวอย่างที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็น P Series ขนาด 4 คนนะครับ เพื่อไม่ช้าไปกว่านี้นะครับ เชิญรับชม
และนี่ก็คือขนาดพับเก็บของเจ้า P Series ขนาด 4 คนนะครับ ความยาวที่ให้มานะครับ 45 เซนนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 18 เซนเท่านั้นครับ น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัมเท่านั้นครับ และหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูของด้านในกันครับ และของที่ให้มานะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 4 อย่างที่อยู่ในถุงนะครับ ก็จะมี Inner Tent นะครับ 1แล้วก็เสาก็จะเป็นเสาอลูมิเนียมนะครับ2เสา แล้วก็จะเป็นสมอบกนะครับ สมอบกอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ กับเชือก ที่เอาไว้ทำให้เต็นท์ตึงกว่าเดิม โอ้จะเป็นเสาสมอบกแบบยาวเลยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด15 ตัวนะครับโอ้ให้มาเยอะมากครับเสา แล้วก็เป็น flysheet เป็นผ้า 210T นะครับตัวนี้แล้วจะมี reflect อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากการกางเสร็จ และนี่ก็หลังจากที่กาง inner นะครับกับเสาเข้าด้วยกันเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัว hook นะครับ ก็จะเป็น แบบ ล็อกเข้าเอียงได้แค่ 30 องศานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูกันว่า ฝั่งเนี้ยกับฝั่งโน้นการหันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เวลาโดนลมนะครับ มันก็จะช่วยยื้อกันทั้งสองฝั่ง ส่วนตัวมุ้งนะครับ ก็ยังเป็นมุ้งของ B3 นะครับ หรือเป็นมุ้งชนิดกันแมลงนะครับ ถ้าเราลองเดี๋ยวลองซูมให้ดูนะครับว่า เป็นมุ้งเนี่ยเป็นแบบละเอียดมาก รูเล็กนิดเดียว ซึ่งแมลงไม่สามารถเข้าได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะกาง flysheet และมาสรุปข้อมูลกันครับ และนี่ก็คือ P Series นะครับ ขนาด 4 คน อันนี้ก็เป็นขั้นตอนใน การที่กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเนื้อผ้าแล้วก็แนะนำส่วนทุกจุดไป เนื้อผ้านะครับ ตัวนี้จะเป็น 210T นะครับโพลีเอสเตอร์ ข้างในนะครับ นี่ข้างในถ้าเราสังเกตเนี่ยเขาจะเคลือบซิลิโคนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้ ส่วน ตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถทำเป็น flysheet พื้นที่ด้านหน้าได้เนี่ย ไว้สำหรับนั่งคุมพื้นที่หน้าเต็นท์คุมแดดได้นะครับ แต่เขาจะไม่ได้ให้เสามา เขาจะมีตาไก่ให้นะครับ นี่ก็คือจะมีตาไก่ให้ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ จะไม่ใช่ตัวที่ทำให้เต็นท์ตึงนะครับ ตัวที่ทำให้เต็นท์ตึงจริงๆเนี่ยก็คือการยึดสมอบกทั้ง 4 จุดนะครับ ขั้นต้นก็คือยึด 4 จุด แต่ถ้ายังตึงไม่พอก็ให้ยึด เพิ่มนะครับ แบบที่ผมดึงเพิ่มตามเชือก ส่วนตัวนี้นะครับ คืออะไร ตัวนี้ก็คือดึงเข้ามาเนี่ยจะทำให้เต็นท์เนี่ยปิดช่องด้านล่างนะครับ ข้อดีก็คือเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะไม่ได้กระเซ็นเข้าด้านใน เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าเราปิดเต็นท์ด้านล่างดีหรือยัง เพราะว่าฝนตกเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าแค่ด้านบนอย่างเดียว บางทีนะครับ มันก็มีกระเซ็นเข้าด้านข้างนะครับ เวลาฝนตกก็แนะนำให้ดึงให้แน่นปิดทุกส่วนนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะไม่แนะนำให้ดึงตึงนะครับ เพราะว่าร้อน ก็หน้าต่างนะครับ ก็จะมีหน้าต่างทั้งหมด2ฝั่ง ส่วนประตูอีกฝั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่ง แต่รูปทรงจะไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเปิด แบบนี้แทน ส่วนด้านนอกเต็นท์ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูข้างในเต็นท์กัน ก็ขนาด 4 คนนะครับ ก็เป็น 210 คูณ 210 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนอนผมสูง 168 น้ำหนักก็ประมาณ 50-60 ไม่ได้ชั่งเลย ผมจะลองนอน ก็ยังนอน ได้กันอีกหลายคนนะครับ ถ้าขนาดเท่าผมก็มาดูด้านในกันนะครับ ก็จะมีช่องใส่ มือถือหรือสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกเป๋าตังอะไรอย่างนี้ ก็จะมีสองฝั่งเหมือนเดิม โอเคครับ แล้วก็ที่แขวนตะเกียงไฟนะครับ 1 จุด มุ้งด้านในนะครับ ถ้าเราสังเกตทั้ง 4 มุมนะครับ เขาจะยึด เขาจะสตรีม กาวอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ให้น้ำซึมเข้าพื้นเต็นท์ได้อย่างง่าย สำหรับคนที่สงสัยว่าพื้นเต็นท์เนี่ยถ้าน้ำท่วมเนี่ยเอาอยู่ไหม พื้นเปียกฝนตกเนี่ยเอาอยู่นะครับ เพราะว่าเขาจะสตรีมที่เป็น แนวเย็บนะครับ รวมถึงพื้นเห็นไหม เขาจะ steam กันไว้ชั้นนะครับ เพื่อเสริมจุดอ่อน inner ข้างในเต็นท์นะครับ 150D ปอดนะครับ คือจะไม่ใช่แบบเป็นพวกคล้ายๆพวกผ้ากระสอบ ที่มาทำ พื้นเต็นท์กัน จะไม่ใช่แบบนั้น ก็สำหรับ P-Series ขนาด 4 คนนะครับ ก็เหมาะมาก สำหรับคนที่อยากได้ความคุ้ม เพราะว่านอนได้ถึง 4 คนขนาดข้างในเนี่ยเป็น 210 คูณ 210 นะครับ อย่างที่บอกไปและพกใส่ มอไซค์ได้ครับ สบายเลยราคาไม่แพงด้วยนะครับ ที่สำคัญเป็นเต็นท์ที่ไม่ร้อน เพราะว่า inner เนี่ยเป็นมุ้งซะส่วนใหญ่
เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ คลิปนี้ผมพยายามสุดๆในการตัดเฉพาะเนื้อหาสำคัญจริงๆให้นะครับ เพราะกลัวว่าคลิปมันจะยาวไปจนน่าเบื่อ และคลิปนี้นะครับอาจมีข้อมูลที่ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ หากใครมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับท้ายคลิปนี้ก็คงพูดได้แค่ว่าไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ